เจ้าของบ่เอาดอก เจ้าของออกไปแล้ว
เฮฮาพารวยถืกติดแล้วยังมีเสืออยู่เนาะ
อันถ่ายจังได๋มันเป็น
เอาพร้อมแล้วบ่
เออ สั่นละ
พร้อมแล้ว
หลวงพี่โต้งเข้าซุมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแอดมินทุกๆ ช่องนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านคือกันครับ มื้อนี้ก็มีเลขลับ ลับแต่มีที่มานะครับ ของพี่น้องเพิ่นฝากมาให้ แล้วก็ให้
เลขลับมีที่มา
ครับ ให้ พศ. เป็นผู้นำเสนอนะครับ เป็นผู้นำเสนอ <coughs> งวดที่ 7 แต่ว่างวดบางสองงวด สองงวดเข้าแต่เลขติดนะครับ งวดที่ 7 นี่คิดว่าน่าจะมาเลขจับคู่ คิดว่านะครับ แต่ว่าที่เข้าตรงๆ เข้าบนล่างก็สามงวดติดคือกันนะครับ ก็พี่น้องบางคนที่เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นก็บอกว่า ถ้าเก่งก็ไปขายไฮ่ขายนาขายบ้านไปซื้อเอาโลดว่าซั่น อันนี้ก็บ่ถึงขนาดนั้นนะครับ ผู้เพิ่นให้มาก็บ่ถือว่า
ก็ดึงเอาไปคือกันติ เฮ็ดอีกคือเก่าติเอา
ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็บ่ได้เก่งนะครับ บ่ได้ฮู้ดอกครับ แต่ฮู้ก็ไปซื้อเอาเองคือว่าล่ะครับ อันนี้เป็นเพียงคำนวณนะครับ มาตามหลักเกณฑ์ครับ เป็นเลขคำนวณนะครับ
เอาคำนวณบอกว่ามีที่มา
เลขมีที่มาแล้วเพิ่นคำนวณมา เพิ่นให้เฮามาจั่งซี้นะ เพิ่นคำนวณมาได้จั่งซี้ เพิ่นก็สิคำนวณตามหลักการของเพิ่นล่ะครับ เป็นเลขมีที่มา หรือเพิ่นสิเอามีที่มาจากไสนี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ มันเป็นเลขลับนะครับ
มันคือบ่ได้ปัญหาคือหมู่วะ มันก็บ่ได้คักแท้
พูดถึงตัวเลขนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ย ตัวเลข เลขเด่นมันก็มีเด่น 8 งวดนี้เด่น 8 ตัวเดียวเลยครับ
โอ้
เซียนวิ่งเซียนรูด จัด 8 ได้เลยครับ 8 ตัวเดียวบนล่าง
โอ้ นะครับ มา 8
ครับ เลขมา 8 ของเพิ่นนะครับ มา 8 ตัวเดียวครับ วิ่งรูดได้เลยนะครับ
จับคู่มีตัวใดแน่จ้ะ
จับคู่มันมีอยู่ห้าหางนะครับ เลขจับคู่นะครับ ก็มี 80 82 83 85 แล้วก็ 86 นะครับ
มีตัวเน้นบ่จ้า
ตัวเน้น ตัวเน้นก็วงกลมให้แล้วก็มี 82 กับ 85 ครับ
ถือว่า <coughs> บ่หลายคู่เนาะค่ะ
ครับ เน้นให้สองหางนะครับ ที่แน่ๆ ก็คือเลข ชุดนี้นะ ถ้ามาคือบ่ต้องกลับนะครับ
เข้าตรงๆเลยบ่ครับ
จะมาตรงนะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับ สิบ่ต้องกลับ ถ้าว่า 82 ก็คือ 82 ไปเลย บ่แม่น 28 นะครับ แต่ว่ากับพี่น้องก็กลับไว้นำเนาะ กันพลาดครับ มันก็เป็นไปได้หมดล่ะ
เลขหน่อยๆ คู่หนึ่งเนาะ
ครับ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
มีห้าคู่
ครับ มีเลขอยู่ห้าคู่ครับ
ถือว่าบ่หลายค่ะ
บ่หลาย
บ่หลายบ่น้อย
บ่หลายก็แต่ว่าก็บ่น้อยคือว่าล่ะ แต่เน้นให้ พอดี เน้นให้สองหางครับ
ถ้าเฮาไปกลับมันก็สิเป็น 10 คู่เนาะ
ครับ ไปกลับ 10 คู่นะครับ แต่ถ้าตามหลักแล้วสิบ่ต้องกลับนะครับ ตัวเลขชุดนี้ แต่ว่าให้พี่น้อง FC กลับไว้ละดีที่สุดนะครับ
กันทุนเนาะ
ครับ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวทวนให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ทวนให้อีกเทื่อหนึ่ง เลขเด่นนะครับ ลับมีที่มาเด่น 8 นะครับ วิ่งรูดไปที่ 8 บนล่างนะครับ คือตัวเดียว เด่นตัวเดียววันนี้ แล้วก็
เด่น 8
จับคู่ก็มี 80 82 83 85 แล้วก็ 86 นี่เลขอยู่ห้าหางครับ ถือว่าบ่หลาย ถ้าบ่กลับแฮงหน่อยแฮง
มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทาง
ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพร้อมที่โชว์ตัวเลขไป
จ้า
อ่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งแต่ละกล้องเบิ่งเอาเด้อ หมุนใส่ให้นำแหน่ กล้องไผบ่เห็น เดี๋ยวเอาไปทีละทาง ทีละกล้องก็ได้เนาะ
ซูมได้ ตัวเน้นคือ 82 กับ 85
ครับ เน้นสองหาง 82 กับ 85 ครับ ทางกล้องที่กล้องไหนเนาะ ทางนี้ เห็นบ่
เห็น ของไผซะ
ของแม่
ไม่ต้องกลับติ ถ้ามันออกมาก็คือตรงๆ
ถ้าตามสูตรแล้ว ตามสูตรของเพิ่นสิบ่ต้องกลับนะครับ จะออกตรงเลย
อ่ะ เลขลับมีที่มานะคะ พ.ศ. เพิ่นเอามาฝากมาต้อนเอฟซีเด้อจ้ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทาง
มันฟัน 8 เลยตัวนี้
ฟัน 8
วงกลมเด่นเน้น 82 85 ติด 8 เด่น 8
เด่น 8 ตัวเดียว
โอ้ มาทั้งบนทั้งล่าง
เป็นไปได้ครับ
เลขเด่นวิ่งรูด 8 บนล่างเลย
ถ้าลงล่างนี่ 82
ถ้า
ขึ้นบนจะเป็น 85
จ้า
ตามสูตรสิเป็นจังซั่น
ตามสูตรเนาะ
ครับ สูตรของเพิ่นสิเป็นแบบ
เข้ามาจักงวดแล้ว พ.ศ.
ถ้าพูดถึงว่าเข้าตรงๆ หั่น ที่เท่าที่เอามานี่ เข้าตรงๆ ก็สามงวดเนาะ เข้าบนล่างเลย
เข้าทั้งบนทั้งล่าง สามงวดติด
ครับ สามงวดติดแล้วก็ออกตรงพร้อม บ่ได้กลับจักชุดนะครับ
เพิ่นให้ พ.ศ. มาจักงวดแล้วจ้านี่
ที่จริงอันนี้เป็นงวดที่ 7 แล้วเนี่ยที่เอามานี่
โอ้
แต่ว่าสามงวดที่ผ่านมาบางหนึ่งหันมันก็ติดตั้งแต่มีแต่เลขติดเนาะ เลขติดมันมาตลอดล่ะ
โอ้ จับคู่หลุดไป
จับคู่หลุดไปนะครับ เลขติดนี่บ่หลุดนะครับ
เขาเลขติดเลขเด่นวิ่งรูดเนาะ
ครับ วิ่งรูดนี่
จ้า
บ่ผิดดอก บ่หลุด
งวดนี้คาดว่า
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาตัวเดียวแล้วครับ วิ่งรูด จ้า 8 ตัวเดียวเลยครับ เน้นให้เลย
8 ตัวเดียว เพิ่นว่าจังใด ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจส่ำใด
มั่นใจ ห่วย คันมันผู้เว้าหลายก็สิบ่เป็น 100 เปอร์เซ็นต์พุ่นบ่
เต็มพุ่นแล้วติ
เต็ม 100 ล่ะ คันผู้เว้าหลายเนาะ
เว้าจงไว้
เพิ่นว่า 8 นี่จังใดก็มาว่าซั่น 8 ยังไงก็มา
เซียนวิ่งเซียนแล่น อย่าลืม
หรือว่าพี่น้องเสียไปติด ผู้ใดได้เด่นๆ มาเอา 8 ไปใส่ก็ได้เด้อ
จ้า อ่ะ ลงเลยค่ะ พ.ศ.
ครับ ครับ โอเคเนาะ
ขอบคุณ พ.ศ. มากๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ
ให้พี่น้องเอฟซีโชคหมานกันทุกๆ ท่านเด้อครับ
จ้า เอามันหมานเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 8 นะคะ เลขมีที่มา พ.ศ. พาโชคนะคะ ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณ พ.ศ. จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ